ในวันงานของเราวันนี้ตั้งแต่เช้ามาเรามีพิธีกรภาคสนามด้วยนะฮะเป็นเยาวชนตัวน้อยๆของเราเรามาปรบมือต้อนรับน้องมายด์ครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
น้องมาย
น้องมายแล้วหนูชื่อเล่นชื่อจริงชื่ออะไรครับบอกพ่อแม่หน่อยสิ
เพียดาสาวเพิ่มทรัพย์ค่ะ
อ๋อวันนี้น้องมายมาทำอะไรเอ่ย
มาเป็นพิธีกรให้กับพี่บนเวทีค่ะ
อ๋อเป็นพิธีกรคู่พี่โยนีด้วยมีหน้าล่ะเป็นนางฟ้าคู่มีปีศาจด้วยเนาะน่ารักเชียวแล้ววันนี้น้องมายไปสัมภาษณ์ใครมาบ้างแล้วครับ
ก็ เยอะเหมือนกันค่ะ
เยอะเลยเหรอชอบคนไหนเป็นพิเศษไหมเอ่ย <laughs> ชอบทุกคนเลยใช่ไหมเพื่อนๆมาน่ารักหมดเลยใช่ไหมครับเหรอครับแล้วมีคนไหน น่าโดนใจน้องมายมากที่สุดไหม มีไหม
ทุกคนเลยค่ะ
ทุกคนเลยใช่ไหมแล้วตอนนี้น้องมายคิดว่าเพื่อนๆเราพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ลำดับต่อไปเราขอเชิญทุกท่านนะครับ ชมการเดินแบบมินิแฟชั่นโชว์กับ Family Travel Let's Go Together 2 ครับ หนึ่ง สอง สาม
ติดตามกิจกรรมดีๆของนิตยสาร Family Travel ได้ที่นี่นะคะ